นะ
ของเล่น
เออโอ้เป็นเป็นแบบสะพายตัวลูกนี่สะพายคาดหลังตัวนี่เอามีสามอันให้เปเปอร์ด้วยนี่ ของพี่ปกป้องอันใหญ่นี่ของพี่ปกป้องอันใหญ่เออเออมันเป็นแบบนี้มันเป็นถุงมันเป็น โอ้เป็นที่พายด้วยนี่มันพายได้ตัวลูก เออไหนของพี่ปกป้อง ของพี่ปกป้องอันใหญ่กว่าเพื่อนบอก เอาเลือกเอาพี่ปกป้องเอาอันไหน ป้องอันไหน
เอานี่
โอ้เป็นปืนเป็นปืนเอาอันนั้นบอก
เอาเหรออันนี้เปเปอร์เพราะว่า
อันนี้ให้ให้เปเปอร์อันนึงให้เปเปอร์อันนึงให้ปิงปองพี่ปกป้องเอาอันนั้นบอก เด็กน้อยดีใจพี่น้อง <laughs> ป้าฝากมาให้จากราชบุรี <laughs> โอ้เป็นโอ้เป็นทองสันเขาต้อง เอาเพชรตั้งไหนล่ะลูกบ้านนี้ มันมีสายบ่ นี่ไงสายสายหรือเปล่ามันอะไรมันนี่นี่หยังนี่อะไรเนี่ย นี่หยังอะบ้าน ฮะอะไรนี่ มาดูสินี่นี่นี่เอากล่องนี้มาดูสิอะไรนี่
อืมอันนี้มองสะพาย
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละเอาออกก่อนมันจะมีสายอยู่หรือเปล่า เอาทำเป็นไหมล่ะประกอบเป็นไหมเนี่ย ประกอบเป็นบ่เนาะบัด ลูกคอย อันนี้มันอะไรมันล่ะนี่ ฮะ อันนี้มันอะไรนี่ อ๋อ รู้แล้วอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันอะไร นี่หยังอะลูกเนี่ยอันนี้ นี่หยังอะนี่ อันนี้มันอะไรเนาะนี่ ฮะ ขาเสียไปหยัง <laughs> โอ้ตายยายไม่รู้จัก อะไรวะอะไรวะ
นี่เด้
เอาได้แล้วบ่เอาถือไปยังไงล่ะบัดนี้ยามสีดนั่นน่ะ มันไม่มีสายบ่
นี่เด้
สายสายมันน่ะ โอ้
ใส่หมู
นั่นไงนั่นไงใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาเห็นใหม่บัดเอากอหูกอหูอืมอย่าไปฉีดเขาแรงเด้อ
ใส่หมู นี่ใส่หมูนี่
มันฉีดมันเป็นปืนอยู่เออมันเป็นปืนอยู่ไม่แรงมันเป็นปืน เด็กน้อยดีใจไหมขอบคุณครับก่อนขอบคุณป้าก่อนขอบคุณครับอุ้ยพี่ปกป้องเอาสีนั้นใช่ไหม
มาถึงใส่หนัง
ให้ปิงปองสีไหนปิงปองสีชมพูเนาะอันนี้ให้ให้เปเปอร์นี่อันนี้นี่พี่ปองเอาสีเขียวเปเปอร์สี แดงปิงปองเอาสีชมพูโอเคโอ้ยอ่านั่นนั่นนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว อันอย่าไปเฮ็ดให้พังไว้กว่าอันนั้นเด้อลูก อย่าไปเฮ็ดให้พังไว้ก่อนอันสงกรานต์เด้อเอาเกาะเลยเกาะเป็นไหมอันเกาะแบบนี้ เออเอาบีบไอ้นี่ก่อนนี่เขาบีบอย่างนี้นี่ เขาบีบอย่างนี้ นี่เข้าอย่างนี้ เอาตายายก็ทำไม่เป็นมัน เอาลงไปจังสิไหมเอาลงไปเอาลงไปสูงลงไป เออแต่ละอ่ะอ่ะสูงลงไป เออเอาขึ้นมาบัดนี้ เอออย่างนั้นแหละเกาะได้ยัง ได้แล้วนั่นไงเอาอันนั้นมาเกาะเหมือนกัน อืม อืมเอาประกอบประกอบประกอบได้อ่ะประกอบเอาพี่ป้องประกอบ อ่ะ เออเอาเข้าตรงนั้นเออโอ้ปิ่นอยู่ตัวนี่เก่งอยู่ตัวนี่ สมอยากได้อยู่เด้ใช่ใช่ไหมล่ะ มันเมียนบ่ล่ะลูกก็มีแม่ก่อน เดี๋ยวให้ตานาพาทำก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาสูบไว้ก่อนเอามาสูบเออสูบเข้าก่อน อืมเอาไอ้นี่ออกอืมอ่านั่นเข้าไปแล้ว พายังไงล่ะบัด นี่นี่นี่ เขาต้องล็อกจังสิไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวยายเราล็อกให้ ตาได้แล้วได้แล้วปืนฉีดน้ำ อันนั้นมันยัง
ห่วงยาง
โอ้ อันห่วงยางแบบแบบไหนนู้นบ้าง
นั่นดิ
โอ้ เอามาหน่อยปานนั่นอ๋อ นี่ <laughs> นี่อันนี้ไง นี่ปืนฉีดน้ำพี่ป้องโอ้โห ไหนไหนฉีดนี่ฉีดฉีดฉีดวู้ นี่ ดีไหมดีไหม เออจ้า เออดีอยู่ดีอยู่ <laughs> ชอบของชอบเด็กๆหน้าร้อน